คุณ
คะ
ถ้าวันนี้เราไม่ได้ไปไหนกันแล้ว คุณไปเที่ยวบ้านผมไหม ผมอยากให้คุณไปทำความรู้จักกับพี่ๆน้องๆผม นะครับ
แล้วไกลไหมอะคะ
ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับ แถวนี้เอง
อืมก็ได้ค่ะ ฉันจะได้รู้จักบ้านคุณด้วย
ครับ งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอ้โห บ้านคุณนี่ใหญ่เหมือนกันเนาะ อยู่กันกี่คนเหรอคะ
อ๋อ ไม่ใช่บ้านผมหรอก บ้านผมต้องเดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึง
เอ้าเหรอ
ไปกันคุณ เอา ไปกันเร็วคุณ
เออเราต้องเดินเข้าไปอีกไกลไหมอะคะ
ไม่ไกลหรอก ไปเถอะ พี่สาวผมรออยู่ ไป ตามมาสิคุณ เร็ว เนี่ย เอาเร็วๆสิ
อ้าวเท่
เอาป้าสวัสดีครับ
สวัสดีทำไมวันนี้กลับเร็วจังอ่ะ
อ๋อ ผมไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ก็เลยพาเพื่อนมาเที่ยวบ้านหน่อยอะครับ
แหมเพื่อนเหรอแน่ใจนะ
เออแน่ใจครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเท่
อ้าวอะไรครับป้า
เมื่อเช้าอ่ะป้าแกงส้มไว้ให้นะอยู่ในตู้กับข้าวที่บ้านน่ะ
จริงเหรอครับป้า โอ้โห ของโปรดผมเลยนะเนี่ย เนี่ยป้าผมอะแกงส้มอร่อยที่สุดเลยนะ ขอบคุณครับป้า
เออ
มาแล้วสิคุณ เนี่ยคุณถึงแล้ว บ้านผมเอง
นี่บ้านคุณเหรอ
อืม ใช่ เนี่ยบ้านผมเอง ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดเลย นี่ไงรถเข็นผม ผมจำได้นะ ผมไถไปไถมาซิงจัดล่วงลงข้างล่างมาเลย หัวผมอะไปกระแทกกับขอบบันได หัวแตกเลยนะ เย็บไปตั้งสิบเข็ม แล้วพี่ผมนะ แทนที่เขาจะมาช่วยผม เขายังมาตีผมซ้ำอีก แล้วยังมาว่าผมด้วยว่าอย่าไถเร็ว นึกแล้วก็ขำ มาเร็ว คุณเดินระวังระวังหน่อยนะ หนามมันเยอะ
อ้าวเท่กลับมาแล้วเหรออ้าวไหนบอกว่าวันนี้จะกลับเย็นๆไง
อ๋อพอดีผมเบื่อเดินห้างแล้วอะครับ
อ๋อเอ้ยแล้วนั่นใครอ่ะ
เออเพื่อนนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เออชวนเพื่อนเข้าไปในบ้านก่อนสิเออเท่ป้าทำแกงส้มไว้น่ะเดี๋ยวให้เพื่อนกินด้วยนะ
อ๋อรู้แล้วครับป้าบอกผมแล้ว
อ๋อเอองั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำเย็นๆให้นะรอแป๊บนึง
คุณ
คะ
บ้านผมอะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ อยู่กันแบบเครือญาติอะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นี่ถ้าวันไหนคุณมาอยู่กับผมอะ ผมจะเก็บตังค์แล้วก็สร้างห้องตรงนี้ให้คุณเลยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเงินเหลือนะผมจะเก็บไว้ซื้อรถคันเล็กๆไว้ให้คุณใช้สักคันหนึ่งเอาไว้เวลาคุณไปไหนมาไหนอ่ะจะได้สะดวก
เอ้า แล้วรถที่ใช้รับส่งฉันไม่ใช่รถคุณเหรอ
อ๋อ รถบริษัทนะครับพอดีเดือนนี้ผมได้คิวดูงานที่ต่างจังหวัดก็เลยมีโอกาสได้ใช้ แต่ก็นะเปลืองตังค์อยู่ดีอะครับต้องไปเช่าที่จอดรถเพิ่มอีก
โอ้ ค่ะ
ไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า
เท่ น้ำฝนเย็นๆเอาให้เพื่อนทานก่อนสิ
นี่คุณ มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนสิแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งข้างในกัน
เออหนูแล้วนี่รีบกลับบ้านไหม เอ้ยถ้าไม่รีบนะอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงไปเด็ดผักบุ้งใต้ถุนเนี่ยแหละเอามาต้มให้กินเออวันนี้กับข้าวก็จะมีแกงส้มเนาะมีน้ำพริกปลาร้าแล้วก็เดี๋ยวพี่ทอดปลาทูตัวใหญ่เลยอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ เอองั้นเดี๋ยวพี่ลงไปเก็บผักบุ้งก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เร็วๆนะพี่เซน ไปคุณเข้าไปในบ้านก่อนสิ เอ้าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เออคือ ฉันขอตัวกลับก่อนได้ไหมอ่ะพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะว่ามีธุระ
อ้าวเหรอ คุณไม่เห็นบอกผมเลย
อ๋อพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้อ่ะ ขอตัวก่อนนะฉันกลัวไปไม่ทันอ่ะ
อ้าว น่าเสียดายจังนึกว่าจะได้อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อน งั้นเดี๋ยวผมไปส่งแล้วกันนะ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเรียกแกร็บไปส่งก็ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
คุณ ให้ผมไปส่งเธอผมพาคุณมาผมก็ต้องพาคุณกลับ
โอ้ ไม่เป็นไร บอกไม่ต้องไม่ต้องไงคะ
เฮ้ยตามใจ งั้นทานน้ำก่อนละกันจะได้สดชื่น
เออไม่เป็นไรค่ะ ฉันแพ้น้ำฝนอ่ะ ขอโทษทีนะ ขอโทษนะ ยังไงฉันขอตัวกลับก่อนนะ ไม่ต้องมาส่งก็ได้ ไม่เป็นไร
โอ้ยมาแล้ว อ้าว อ้าวเท่เพื่อนไปไหนอะ
กลับไปแล้วครับพี่ นี่ครับพี่ ค่าเสียเวลา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกพันหนึ่งฝากให้ป้าเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณเท่
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม พิสูจน์ใจใครคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะคุณเท่ถ้าคุณเท่มีโอกาสอุดหนุนบ้านพี่เป็น prop อีกเนี่ยได้เสมอเลยนะคะตอบแทนที่คุณท่านพ่อของคุณเท่อะให้งานแม่ดิฉันทำ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
คุณเท่คะ พยายามหาคนที่ใช่ต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณเท่ ดิฉันเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่เซ็น
นี่ เธอมาสมัครตำแหน่งอะไรกันแน่ ผู้จัดการจัดซื้อหรือว่าแม่บ้าน เขียนเนี่ยให้มันละเอียดละเอียดหน่อย
เอ่อ ตำแหน่งผู้จัดการจัดซื้อค่ะ
ใครแนะนำให้เธอมาสมัคร
ไม่มีค่ะ เออ ดิฉันหาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
เอ้ย นี่แสดงว่าเธอไม่รู้กฎระเบียบของที่นี่ใช่ไหม
กฎ กฎอะไรเหรอคะ
โอ้ย จะรับดีไหมเนี่ย แค่กฎพื้นฐานของบริษัทเธอยังไม่รู้เลย
เออ พอบอกได้ไหมคะ ว่ากฎคืออะไร จะได้ทำตามกฎให้ถูกต้องอะค่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่คะ
ซองเนี่ยเขามีไว้ใส่เงินดูไม่ออกเหรอ
อ๋อ ค่าตำแหน่งใช่ไหมคะ
เริ่มฉลาดแล้ว
อืม เท่าไหร่อะคะ ร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
เฮ้ย ฉันไม่ใช่กรรมการวัดนะ นี่
เออ พันหนึ่งเลยเหรอคะ
หมื่นเดียว
ฮะ หมื่นหนึ่งเลยเหรอคะ
อืม ถ้าซองพร้อมเนี่ยพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
เออแต่ว่า ตอนนี้ฉันมีเงินติดตัวอยู่ห้าพันนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เลิกงานจริงๆ เดี๋ยวฉันนำมาเพิ่มอีกห้าพันได้ไหมคะ
เอามาเอามาเอามาข้างในก่อนนะ
ค่ะ
เอามา อันนี้มีอะไรละไปได้แล้วปะ
ขอบคุณค่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
เอ่อเรียกหนูเหรอคะ
แล้วเห็นแถวนี้มีใครไหมล่ะ
เอ่อไม่มีค่ะ
เด็กใหม่เหรอ
เออใช่ค่ะ
ตอนนี้ชื่ออะไรอะเราอะ
ชื่อแอนค่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่นี่ใครจะเข้าจะออกเนี่ยฉันรู้หมด แล้ว นี่ไม่เห็นมีใครบอกฉันเลยว่าจะมีคนสวนคนใหม่ ตอนนี้มาทำงานได้กี่วันแล้วเนี่ย
เอ่อวันแรกค่ะ
อ๋อ ถึงว่า ไม่เห็นมีของบนโต๊ะทำงานฉันเลย อ่ะนี่
เอ่อขอบคุณนะคะ อุ๊ยมาทำงานวันแรก ก็แจกเงินเลยผู้จัดการใจดีจังเลยอะค่ะ
นี่เธอโง่จริงหรือแกล้งโง่เนี่ย ใส่มาค่าน้ำหมึก
เอ่อน้ำน้ำหมึก
ก็ค่ากรอกประวัติเป็นพนักงานของที่นี่ไง
เดี๋ยวนะคะที่นี่มีค่ากรอกประวัติด้วยเหรอคะ พี่คนสวนที่พามาสมัคร ไม่เห็นบอกเลยอะค่ะ
ก็เพราะเขาไม่ได้บอกไงฉันถึงต้องมาบอกเธอเนี่ย
อ๋อเท่าไหร่เหรอคะ
เอามาห้าร้อยมา
โห ห้าร้อย มากกว่าค่าแรงของหนูวันหนึ่งอีกนะคะ
จะทำไหมงานอะ
เอ่อ ทำทำทำค่ะ นี่ค่ะ
ก็แค่เนี้ย
อ้าว คุณผู้จัดการ
นี่มันกี่โมงแล้วคุณพึ่ง
เออ
วันนี้คุณมาสายอีกแล้วนะคุณพึ่ง
พอดีว่าแฟนเพิ่งป่วยนะคะ พาไปหาหมอก็เลยมาสายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงดิฉันขอเป็นลากิจครึ่งวันแล้วกันนะคะ
นี่คุณพึ่ง คุณมาสายอีกครั้งแล้ว สิ้นปีนะผมจะหักโบนัสคุณ
โอ้โหอย่าถึงขนาดนั้นเลยค่ะดิฉันสัญญาว่าจะไม่มาสายอีกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะคะดิฉันขอโทษจริงๆนะคะ
คุณเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
เออ อีกแล้วเหรอคะคุณผู้จัดการ
คุณเพิ่งอยากได้โบนัสปลายปีนี้ไหมล่ะ อืม จะได้ไม่ได้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับปลายปากกาผมนะ คุณพึ่งก็รู้ ต้องทำยังไง
แล้วต้องเท่าไหร่ล่ะคะ
ก็เหมือนเดิมอะคุณพึ่งพันหนึ่ง
ปีนี้โดนไปกี่พันแล้วเนี่ย คุ้มกับโบนัสไหมเนี่ย
เชิญเชิญเชิญคุณพึ่งเข้ามาก่อน
ค่ะ ผู้จัดการเรียกดิฉันมามีอะไรเหรอคะ
ได้ข่าวว่า ลูกสาวบอสจะมาทำงานที่นี่เหรอ คุณพึ่งได้ข่าวมาบ้างปะ
ก็พอจะทราบอยู่บ้างนะคะ
เอ้า รู้แล้วทำไมไม่เห็นบอกผมเลย
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิคะ คุณปัดมาได้เวลาพอดีเลยค่ะ ดิฉันกำลังจะบอกเลยว่าใครคือลูกสาวบอส
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าคุณปัดคือ
ฉันไม่ใช่หรอกค่ะ แต่ว่าฉันจะมาทำหน้าที่แทนตำแหน่ง
เฮ้ย เธอเข้ามาทำอะไรเนี่ย ที่ทำงานเธออยู่ตรงนี้เหรอ
ฉันก็จะเข้ามาบอกเธอไงล่ะว่าฉันน่ะจะมาดูแลกิจการที่นี่แทนคุณพ่อของฉัน
เฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณพึ่งที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้คุณพ่อมาโดยตลอด ถ้าไม่มีคุณพึ่งคอยช่วยรายงานพฤติกรรมเลวๆของใครบางคน บริษัทคงจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ
ยินดีค่ะคุณหนู
หมดหน้าที่ของคุณแล้ว เก็บข้าวของและลุกจากตรงนั้นซะ เพราะว่าฉันจะทำหน้าที่ผู้จัดการฝ่ายบุคคลคนใหม่
เฮ้ยนี่พวก พวกแกรุมหัวกันเหรอฮะ
หึคุณพึ่งคะกฎบริษัทของเราอ่ะมีบทลงโทษพนักงานที่เรียกสินบนรีดไถเงินจากคนในองค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะคุณพึ่ง
อ๋อ ทุจริตต่อหน้าที่ พฤติกรรมชั่วโกง ไม่ซื่อตรง แสวงหาผลประโยชน์
นายจ้างสามารถไล่ออกได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ไม่ต้องบอกล่วงหน้า ไล่ออกได้เลยค่ะคุณหนู
ฉันขอไล่คุณออกมีผลทันที
เดี๋ยวครับคุณหนูผมขอโอกาสสักครั้งนะครับคุณหนู คุณหนูให้โอกาสผมนะครับ
ฉันให้คุณเลือก ว่าคุณจะไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ ฝากด้วยนะคะคุณปัดคุณพึ่ง ค่ะ
ค่ะ
คุณหนูครับ
เก็บเข้าของไปให้หมดเลยนะ
ครับครับคุณไปคุณเพิ่งอย่าแจ้งความเลยนะครับ นะครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับ
เร็วๆ
อืม เฮ้ย หญิง เรียกแอนมาพบผมหน่อย ส่งงานช้าตลอดเลยคนนี้อ้าวมาแล้ว
มีอะไรเหรอคะ
งานที่ให้ไปอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จ พรุ่งนี้ต้องใช้เข้าประชุมแล้วนะ
รีบทำอยู่ค่ะ ยังไงวันนี้เสร็จแน่นอนค่ะ
ทำงานให้มันไวๆกว่านี้หน่อยได้ไหม แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อย อย่าทำพลาดอีกล่ะ ไปได้แล้ว รีบไปทำงานให้เสร็จไป
ค่ะ
นี่ แอน มัวแต่นั่งส่องกระจกแล้วเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จ
เรื่องของฉัน เธอก็ทำงานของเธอไปสิ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่ฉันอะต้องรอทำงานต่อจากเธอ ถ้าเธอไม่สรุปตัวเลขส่งมาให้ ฉันก็ทำงานต่อไม่ได้
โอ๊ย จะอะไรกันนักกันหนา แค่งานของบริษัท จะไปห่วงงานอะไรมากมาย ทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของบริษัท ช้านิดช้าหน่อยเจ้าของบริษัทเขาไม่ว่าหรอก แกอย่าเวอร์
เธอนี่ สุดจะบรรยายจริงๆ ไม่รู้ว่าผู้จัดการให้เธอผ่านทดลองงานมาได้ยังไง รู้ทั้งรู้ว่าทำงานก็ช้า แถมผิดพลาดก็บ่อย
ช่วยไม่ได้ ก็ที่นี่พ่อฉันใหญ่ ใครก็ทำอะไรฉันไม่ได้
ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าพ่อเธอจะใหญ่สักแค่ไหน ถึงได้ทำตัวแบบเนี้ย
ไม่ต้องรู้หรอกว่าพ่อฉันเป็นใคร รู้แค่ว่าพ่อฉันอะสามารถทำให้เธอตกงานได้ก็พอ นี่พี่
คะ
ฉันอิ่มแล้ว เก็บจานให้หน่อยนะ
เออคุณคะ ที่นี่พนักงานถ้ากินเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บเองนะคะ ทำไมคุณไม่ทำเหมือนคนอื่นล่ะคะ
เงียบปากไปเลยตราบใดที่พี่ยังมีปัญญาเป็นแค่แม่บ้าน พี่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ หรือว่าอยากตกงาน ฮะ
แต่พนักงานที่นี่ใครกินก็ใครเก็บเองนะคะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะไปบอกผู้จัดการว่าพี่อะมาสายแอบหลับกลับก่อน
อ้าวคุณ พี่ไม่เคยทำแบบนั้นนะคะ
โถ ใครเขาจะเชื่อแม่บ้าน ผู้จัดการอะเขาก็ต้องเชื่อพนักงานแบบฉันมากกว่าสิ
เดี๋ยวดิฉันเก็บให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว เอา นี่
ค่าเก็บจานเหรอคะ
ไร้สาระ นี่ ไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อย แล้วเอาไปให้ฉันที่หน้าออฟฟิศด้วย ฉันไปรอตรงนู้นนะ อย่าลืมล่ะ
ได้ค่ะ
พี่แม่บ้าน เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เองค่ะ
เอ้าแอน นี่มันเลยเวลาพักเที่ยงแล้วนะ ยังไม่เข้าออฟฟิศอีกเหรอ
เมื่อไหร่จะเลิกวุ่นวายกับฉันสักที รำคาญ เห็นป่ะว่าฉันสั่งของอยู่ ขึ้นไปก่อนเลยไป
คุณคะ น้ำที่คุณฝากให้แม่บ้านซื้ออะค่ะ ได้แล้วค่ะ
วางไว้สิ เห็นป่ะว่ามือฉันไม่ว่าง ฉันสั่งของอยู่
อ๋ออ๋อ ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยว ตังทอนฉันนะ
อ๋อ โทษทีค่ะ ลืม
นี่ แล้วอย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวไปจ่ายค่าโทรศัพท์ให้ฉันด้วย
แอน เมื่อไหร่เธอจะเลิกใช้แม่บ้านทำงานนอกเหนือหน้าที่สักที เขาไม่ได้มีหน้าที่เป็นคนรับใช้เรานะ เขามีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในบริษัท
โอ๊ย บ่นอยู่นั่นแหละ รำคาญ ไม่กงไม่กินมันละ
อ้าวคุณ ฉันอุตส่าห์เดินไปซื้อให้แทนพี่แม่บ้าน ถ้าคุณไม่กินก็วางไว้เฉยๆก็ได้ ทำแบบนี้มันเลอะเทอะหมด
แล้วไง ก็พวกแกเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยให้บริษัทไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่นะ แต่มันไม่ใช่แบบเนี้ย
นี่คุณ ฉันขอถามหน่อย ใครส่งคุณมาทำงานที่นี่อ่ะ
ทำไม เริ่มกลัวเหรอ ที่นี่อ่ะ พ่อฉันใหญ่ที่สุด พ่อฉันอ่ะเป็นประธานที่นี่
คุณโม
แอน เธอเป็นลูกสาวท่านประธานเลยเหรอ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพ่อฉันมีลูกสาวอีกคน
ยีแอนแกพูดอะไรของแกเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนให้พ่อแล้วไหมเนี่ย
อ้าว สรุปเป็นลูกใครกันแน่
สวัสดีครับคุณหนู ผมขอโทษคุณโมนะครับทำไมคุณโมจะเข้ามาไม่บอกผมก่อนนะครับผมจะให้เด็กๆมารอต้อนรับอะครับ เอ้าสวัสดีคุณโมสิ
สวัสดีค่ะ
ถ้าโมบอกคุณโบ๊ทก่อนว่าจะเข้ามา โมก็ไม่ได้เห็นอะไรดีๆสิคะ เธอทำตำแหน่งอะไร
เอ่อ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดค่ะ
อะไรนะ พ่อเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด แล้วให้ลูกสาวมาทำงานแผนกตัวเองเนี่ยนะ นี่คุณโบ๊ทไม่รู้เหรอคะว่ามันผิดกฎบริษัท คุณก็รู้กฎเหล็กของบริษัทเราคือห้ามพ่อแม่พี่น้องทำงานแผนกเดียวกัน เพราะมันจะทำให้เสียการปกครอง และป้องกันการทุจริต
จริงค่ะ
เออผมผมผมทราบครับ
เสียแรงที่พ่อฉันไว้ใจให้คุณดูแลบริษัท แต่คุณกลับแหกกฎซะเอง ในฐานะที่ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านประธาน ฉันขอไล่คุณสองคนพ่อลูกออก เพื่อจะได้ไม่เป็นแบบอย่างที่ผิดๆกับพนักงานคนอื่น การเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก มีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ คุณโบ๊ท โชคดีนะคะ คุณโบ๊ท โมขอตัวก่อน
คุณโม คุณโม เดี๋ยวคุณหนู คุณหนู
พ่อ
คุณหนู คุณหนู คุณหนู
พ่อ ทำไมพ่อไม่บอกหนูอะ ว่าเขาเป็นลูกท่านประธานนะพ่อ ทำไมไม่บอกหนูอะพ่อ
หืม แกนี่หาเรื่องให้ครอบครัวจริงๆเลย ตกงานทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย คุณหนู คุณหนูครับ คุณหนู คุณหนู
ฉันขอให้เธอกับพ่อเธอโชคดีนะ เธอไม่อยู่สักคน บริษัทนี้คงเจริญขึ้นน่าดู อ๋อฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ